ปลาอะไรวะ
หมานครับโคตรอ้าวโอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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  ยกดิยกยกคันอ่ะเออ เยี่ยมวู้ฮู้ ครับนะสวัสดีนานาทุกคนด้วยนะครับนะตอนนี้ก็ เวลาประมาณเจ็ดโมงนะครับนะ โอ้ยน้ำลงแบบ น้ำลงแบบแห้งเลยทุกคน เนี่ยตอนนี้เราก็กำลังจะ ออกไปดูหมายนะครับ นะว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยแต่ว่าเพราะว่าเมื่อคืนเราผูกปลากดไว้นะครับ ปลากดทะเลเพราะมันเยอะมากนะครับนะผมไม่ได้แช่นะครับ ยังไม่อยากนอกมันนะครับ ก็น้ำลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ฝั่งชะลมก็จะเป็นพวก นะเป็นฝั่งชายเลนด้วยนะครับ ผูกเบลอ่ะนี่ไม่หลง บรรยากาศดีนะเช้าๆนะครับแต่แต่ก็ น้ำลงเยอะมากไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวลองไปหย่อนดูว่าเช้าๆนะนะไปครับ เอามาหย่อนไว้ทุกคน นะเช้าเช้าเผื่อปลาหิวข้าวนะ หย่อนไว้ก่อน โอ้ทุกคนวันนี้สุดๆเลยวะ นะครับเงียบมาก นะครับนะก็ที่ นาถ่ายเมื่อตอนเช้านะครับก็ลองออกมาหย่อนตอนประมาณเจ็ดโมงนะครับแต่น้ำลงมันก็พอเข้าใจได้นะ แต่ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังเงียบอยู่ <laughs> นะเงียบมากเลยครับวันนี้ไม่ได้สักตัวนะ นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะลองไปหย่อนที่หมายสะพานคลองใหญ่ดู นะครับนะเผื่อ เผื่อได้นะขอเอาปลาไม่ต้องเล็กต้องใหญ่เอาปลามาสักตัว ให้เชยชมหน่อย นะครับนี่คุณสายไล่เขาก็ หย่อนนานแล้วนะครับ
ไม่มีปลา
ไม่มีกินเลย
ปลาน่าจะยังไม่เข้าวันนี้
นะครับวันนี้น่าจะเข้าช่วงเย็นๆนะครับแต่ว่าหมายทางฝั่งคลองใหญ่อะน้ำมันลึกกว่านะครับก็เลยว่าเดี๋ยวลอง ลองไปวัดดวงดู นะครับนะเผื่อติดนะเผื่อติดเผื่อติด นะไปทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนครับ นะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หมายคลองใหญ่เหมือนเดิมนะครับนะตอนนี้ก็ นะมีมีชาวบ้านมีคนพื้นที่นะมีนักท่องเที่ยวมาตกปลาอยู่ นะครับนะหมายสวยตอนนี้นะตรงนี้คือน้ำมัน น้ำมันใสนะครับนะเราเห็นสะพานของ อ่าชลมคาเฟ่ตรงนู้นนู่นนะครับ นะเพราะว่าน้ำมันเริ่มขึ้นมันยังขุ่นอยู่ตรงนี้น้ำใสแล้ว นะครับตรงนี้น้ำใสไปตรงนู้นเยอะเลย นะครับนะเราก็รอที่ชโลมก็รอน้ำขึ้นก่อนนะครับนะเดี๋ยวกลับไป นะไปนะไปดูกันนะวันนี้เราจะได้สักตัวไหม ทุกคน ชุลมุนแล้วเขาก็อุ้ย
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย ดิ ชุลมุนอยู่กดก็มาทุกคน แต้มแรกวันนี้
มาแล้ว
ไม่เหงาแล้วทุกคน <laughs> ไป อ้าวโดนเหรอ
โดนครับตัวใหญ่เนี่ย
เอาวะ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  มาน้องกดมาอีกแล้วทุกคนอุ้ย
ตัวใหญ่มาก
อุ้ยใสจัดเลย อุ้ย มีใสจัดเลยทุกคน
บึ้มบึ้มเลยว่ะ
เออไง โอ้ยของ เท
Very good
เออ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 
มามาลูกมา
โอ้เจ้ากระหมานคักพูดมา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 ตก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 
มาแล้ววะ
หมานคักโพดอ้าวโอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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  ยกดิยกยกคันอ่ะเออ เยี่ยมวู้ฮู้ วู้
ปลาอะไรอ่ะ
วู้
ใหญ่มาก โอ้ยดีนะไม่หลุด
เออบอกว่าไม่รู้แน่นอยู่
นิดเดียวเอง เกี่ยวนิดเดียวเอง
โอ้ทุกคน
ตัวเท่าฝ่ามือ
โหหมาแล้วว่ะ
มาวะ
หมาแล้วทุกคน
กดก่อนกดก่อน เรื่อง
กูควรจะน็อกหรือควรจะ เกี่ยวเหงือกมึงดิวเนี่ย
นกอะไรก็ได้
ฮะ บอกตามตรง ว่ายังทำใจไม่ได้ เอาอะไรมาคุณมาลัย
หลุดหรือเปล่า ไม่เบาๆ
มีอยู่ใช่ไหม
อ๋อติดติดติด โอ้ยหลุดว่ะ
เอาหลุดโอ้ยมีมีอะไรอะ
ปรากฏเล็กอะ
จวด
อ๋อประจวด
นี่ทุกคน อ่ะได้จวดหนึ่งตัวแล้ว เอาอีกแล้วทุกคน มาไหลหมาหนึ่งแล้วทุกคน ไต่ไล่เอาอีกแล้ว
ประจวด
ไอ้จวด อุ้ยยายู ทุกคนจวดไซอยู่ นะจวดไซทอดอยู่ทุกคน ไปะ เฮ้ยทุกคน มาอะไรไม่หยุดเลยว่ะ อะไรก็เขาไม่อยู่ชั่วโมงนี้
อยู่นะ อ้าวหลุด
เอาหลุดเฉยเลย อ่าเรียบร้อยหลุดทุกคนเลย
เฮ้ยเสียดายว่ะ
ไม่เป็นไร เอาวะ เอาวะเอาอีกแล้วทุกคน รอเลยรอเลย เออมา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  ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดมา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 ไม่ต้องไม่ต้องหมุนมาเรื่อยๆเลย อุ้ย เอาอีกแล้วกดใจอีกแล้วกูไม่ต้องตักแล้ว
ปรากฏ
อ่ะยกมาไม่มีหลุดแน่นอนตัวนี้ เฮ้ยไม่แน่วะ เอาหน่อยก็ดี
โอ้ใหญ่มาก
อุ้ยโคตรใหญ่เลยดีอะตัก
โอ้ โคตรปรากฏ
โคตรกดอะทุกคน ดูดิ
ใหญ่มาก
ทุเรศเลยอะ ใหญ่มากใหญ่เกิน โห
โทรหาตะกันดิ จะเอ๋ เอาเอา
นี่นี่ผมถึงบอกอันตรายนี่โดนนิดเดียวนี่ เลือดเลย เนี่ยเงี้ยงอันตรายมากทุกคน
โหใหญ่มากว่ะ
เอา เงี้ยงก็กลัว เบ็ดก็แน่นด้วย โอ้แน่นว่ะ
เข้าแขนเลยเนี่ย
อืมตัวใหญ่จัดเลย
เฮ้ยอันนี้เขาขายโลเท่าไหร่นะ
นั่นน่ะสิ
โลละร้อยกว่าปะ
น่าจะใช่ กดเลยโอ้ยเลือดเลยกู
ถ้าเป็นถ้าเป็นปรากฏธรรมชาตินะมีพิษนะ
นี่ทุกคนอันตรายนะ เออแล้ว
มันจะปวดปุ๊บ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 เลยอะ
อืม
เอาไหม
หลุดกูว่า
ไม่เป็นปล่อยให้มัน
โอ้อยู่
หย่อนหย่อนหายไป
บักจวด
ใช่เหรอ โอ้โห เฮ้ยตัวใหญ่
นี่บักจวด
มันเล่นกับฉันอย่างนี้
เออมาอะไรเลยเว้ย
ใหญ่นะ
ใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาชิบหายแล้วกูก็มา มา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  อ๋อเย้เค ปลากกมาแล้วโอ้โห
เห็นเป็นปรากฏสิ้นหวัง
นะได้กินทำได้กินทุกคน นะบักกดบักกดหนึ่งแต้ม ไปลุยกันต่อ น้ำกด โอ้ยดึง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  ดึงดึงดึง
อะไรวะ โอ้
ปลาอะไรวะ
จวดตัวใหญ่
ไม่ใช่จวด ปลาอะไรครับทุกคน
ปลาอะไรอ่ะ เหมือนปลาข้างปลาข้างกับกูนะ
เออ ปลาอะไรสักอย่างเลยทุกคนนะ แต่ผมรู้อย่างเดียวว่ามันกินได้ นะมันน่ากินทุกคนมันต้อง ทอดกรอบนะทุกคน นะ หวานเจี๊ยบเลยทอดกรอบทุกคน ไป แช่เย็นลุยกันต่อ มาแล้วทุกคน เฮ้ยมาอะไรหมานป่ะ สายไล่หมานมาทุกคน โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ยกด อีกแล้วเย็ดเก้
ใช่หรอ
ใช่ดิอะไรล่ะ
โอ้ยตัวใหญ่
อืมนะมีไซส์ทุกคน นะก็
ทำไมปรากฏหัวมันใหญ่ตัวมันเล็กวะ
เออ ครับมันไดเอทนะ
โอเค
มาทุกคน ดึกๆก็ไม่เหงา
ฮัลโหล
ดึกๆก็ไม่เหงาทุกคนนะ ดึงซองฮึบ เย็ดแค่ตรงตัว เฮียทริปนี้กูจะตกแต่ปลากดเหรอทุกคน ฮะทริปนี้เราจะได้แต่ปลากดเหรอทุกคน ถามจริง นะปลาอื่นแทบไม่ได้เลย กดเต็มกระชังหมดแล้วทุกคนตอนนี้ กลัวกระชังขาดมากเลยตอนนี้ ไม่ได้ขิงนะ มันเยอะเกิน <laughs> ไปเดี๋ยวรอต่อต่อไปต่อ นะวันนี้เราลูกทะเลตัวเท่าเมื่อวานอะตะตวง นะเดี๋ยวมาไล่งัดวันนี้ อะไร เก๋าเหรอ กด ให้ผมวิ่งมาทำไม เออ ผมเหนื่อยแล้ว เหนื่อยวิ่งแล้ว
ยกปรากฏเจ็บคอ
กดอีกแล้วทุกคนนะปรากฏว่าเป็นไอ้กด อีกเช่นเคย
แล้วคอมันหลุดนะ
นี่ระวังครับนี่ยังปวดเลยนิ้ว
มันมีพิษต้องกินลึกเลยอะ ลึกไหม
ไม่รู้ นะระหว่างชุลมุนทุกคนเนี่ยมาลายก็งัด ทรายตัวเบลอเลย นี่ตัวใหญ่นะทุกคน
ตัวใหญ่อะเนี่ย
อันนี้คือใหญ่นะปลาทรายอะ ไซส์เนี้ย
ทอดอร่อยนะ
อืมทอดขมิ้นเลย นะโอ้
น็อกน้ำแข็งเลย
ไปทุกคนลุยกันต่อ ปลาทุ ปลาตะกัว
ตะกั่ว เฮ้ยปลาทรายเฮ้ยปลาจวด
เอ๊ปลาทรายเฮ้ยจวด นี่คู่กันเลยเมื่อกี้เพิ่งได้ตัว นะทุกคน ฮะก็มาเรื่อยๆนะครับก็ไม่ถือว่าเหงาขนาดนั้น หลุดแล้ว
เอาละ ปรากฏหายไปแล้ว
เออ
ปรากฏหายไปแล้วทุกคนจวดมาแทน
ปรากฏบอกพักบ้าง มาไล่ตีกันทุกคน ไต่ไล่อีกแล้ว
คงไม่ใช่กดหรอกนะ คงไม่ใช่กดคงไม่ใช่กด
คงไม่เหลือ ตกแต่ปลากดเดี๋ยวทุกคน จะรู้อะไรทุกคนเลย เออมาทุกคนมา ได้จวดหรือปลาทราย มาดูกัน ยกฮึบ ป้าอะไรวะ
เนี่ยปลาอะไรเนี่ย
โอ้มาอะไรตกได้อะไรก็ไม่รู้ทุกคน นะใครรู้บอกหน่อย นะอันนี้อาจจะเป็นไข่มุกแห่งท้องทะเลก็ได้ทุกคน
ปิงทะเล
นะอาจจะเป็นไข่มุกแห่งท้องทะเลก็ได้ใครจะไปรู้ นะไปลุยกันต่อ
ใครมา
ไม่รู้ใหญ่
เฮ้ยใหญ่เหรอ
อย่านะปรากฏอะพอแล้ว
ปลากระพงหรือเปล่าปลากระพงหรือเปล่า
คือเก่า คือเก่าเหรอน้อง ปรากฏอีกแล้ว กลายเป็นเฮียแม็กปรากฏไปแล้วทุกคน นะ รับตกปรากฏทั่วประเทศนะครับ อะไรมาอะไรมา โอ้โห สวิงเข้าเลยเนี่ย ต้องใช้สวิงเลยเนี่ย
ก็ตัวเองเขาใส่เหยื่อเล็กมันก็ได้ปลาตัวเล็กแบบนี้แหละ
ใช่เออเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่อะ เยี่ยม
ดีนะปลากระบอก
นะครับมา โอ้โหไฟ เห็นอยู่ครับ นะครับมาก็นี่มานะ ผลงานของเรานะครับสามวัน สามวันสองคืนนะครับ ก็มีพวกนี้ นะพวก ปลากดด้วยนะครับ นะแต่ก็เดี๋ยวตกอีกสักพักแหละ แต่ว่าเดี๋ยวแสงมันหมด นะครับ เดี๋ยวแสงมันหมดก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ ไว้ตัวติดกัน นะ จะไปที่ไหนทำอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วย นะครับ นี่ นะ ปลากด นะ พอได้ต้มมาทุกคน นะปลากด นะ ที่นี่ส่วนมากก็ได้แต่ปลากด นะปลาจวดเริ่มเข้าแล้วนะครับ ในมาลัยตกได้ปลาจวดเยอะ นะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ